ปรากฏว่า อะไรนะ เออ นั่นดิ
พี่ฟ้าลงก่อนเพราะว่า นี่ยังคุกคักคุกคักเรียนโค้กอยู่เลย
แต่ไม่รู้พี่แชมป์
นะ
พี่แชมป์นั่ง
เออพี่แชมป์ป่ะคันแรกน่าจะเป็นพี่แชมป์ก่อนป่ะ
แต่น่าจะพี่ฟ้าคันนี้
ถ่ายวีดีโอหน่อยได้เผื่อไปลง
อีกคันนึงมันต้องไปโคราชไม่ใช่เหรอมีนาไปโคราช
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
น่าจะแน่นรถอยู่อ๋อรู้แล้วทำไม
เฮ้ยทะเบียนรถน้อง sorry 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 ทะเบียนรถ sorry
แม่หันไปทางนู้นเลย
เออ sorry sorry ออดี้นี่ใช้งานคุ้มนะ
ป้ายก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักที
แม่
ไม่ใช่นะคือมึงฝุ่นแบบ
สังเกตแล้วลูกว่าหน้าแหงนแล้ว
เฮ้ยพี่แชมป์เอาแล้วพี่แชมป์ไม่ใช่พี่ฟ้า
น่าจะใช่น่าจะมาด้วยกัน
เอามาด้วยกันเหรอเออโอเค ไม่เห็นนะโอเคทุกคน
โอ้ยหล่อมาก
อุ้ยหล่อมากค่ะพี่แชมป์ ได้ค่ะน้องหน่วยค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะน้องหน่วยรับทราบค่ะ ทราบเรื่องทราบเรื่อง ปิดทะเบียนวิชาไว้ก่อน
ไม่ใช่เอิญ
พี่ฟ้านั่งข้างหลังหรือเปล่า ไม่ อู้โอชา โอชาขับเองเหรอ วิชาขับเร็วมาก เสื้อสวยจัง
ใส่มาเหมือนกันป่ะ
โอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่ง เซ็นบ้างเซ็นกลับเอง ไอ้น้องชาเอาไปกินบอกน้องชา ชาลอตสวยมากค่ะ รู้เรื่องแล้วค่ะ อะไอ้ชาเลย น้องจะถือไปปะเนี่ย
ไหนนี่มาสั่ง
พี่ฟ้ามารถ
ขวัญเรียกนะ
ไม่เป็นไรเรียกเลย
ชาชาชาเอานี่ไปกินไปซื้อมา เฮ้ยสวยมากอ่ะเสื้อก็สวยเอิญ
เอาเอิญเหรอ
น้องเอิญไงน้องเอิญมาเป็นพิธีกร
นะที่แข่งสวยมาก
เอาขนมใบน้องแล้วเมื่อกี้ซื้อบัวลอยมาแล้วก็ปอบเปียกทอดกุ้งแล้วก็ อะไรอีกนะ ทอดมันปลากายแล้วก็ หลายๆอย่างให้น้องไปกินนะ ยังเลยพี่ไฟ